อยากช็อปอุปกรณ์เกี่ยวกับบาสเกตบอลครบถ้วนที่สุดต้องนี่เลยค่ะ Hoop Station ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ซื้อชิ้นแรกเนี่ยลดสูงสุดถึง 50% 2 ชิ้น on top อีก 5%ค่ะ 3 ชิ้นเนี่ยก็ on top กันไปอีก 10%และยังไม่พอค่ะ ฉลองครบรอบ 1 ปีทุกการสั่งซื้อเนี่ยลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 2 คู่นะครับ สนุกทั้งนั้นเลย คาดเดาไม่ได้เลยจริงๆครับสำหรับเพลย์ออฟปีนี้
จริงค่ะ ค่ะ
ตามเวลาของบ้านเขานะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายน
อ่าฮะ
ถือว่าเป็นวันพ่อนะครับของประเทศอเมริกา วันนี้เราจะเห็นนะครับบนโลกสื่อออนไลน์เนี่ยจะเห็นนักกีฬาเขาโพสต์รูปคุณพ่อของเขาเนี่ยเพื่อนๆอย่าแปลกใจนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันวันนี้เช่นเคยครับช่วยเป็นกำลังใจพวกเรา 2 คนแล้วก็ทีมงาน 23 Mania ด้วยนะครับ
ขอไลค์ด้วยนะคะขอ
ใช่ครับ
sub ด้วยนะคะ
เรามาเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่าครับ เกมแรกนะครับ นัดชิงสายฝั่งตะวันตกปี 2021 ทีมอันดับ 2 Phoenix Suns เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ
ค่ะ
4 อย่าง LA Clippers ครับ
และก็เป็นไปตามคาดนะคะ ในเกมวันนี้ค่ะ Phoenix Suns เลือกที่จะใช้แคมเมรอนเพนค่ะ ลงทำการแข่งขันเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกเนี่ยแทนคริสพอลที่ยังคงอยู่ในโควิด-19 Protocol ในขณะที่ LA Clippers ยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมกว่าที่สู้ศึกกับยูทาห์แจ๊สที่ผ่านมาเปิดเกมมาค่ะ
ครับ
เป็นพอลจอร์จนะคะที่เดินเครื่องต่อหัววันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงใส่เดวิน Booker การลุยวงในเข้าไปทำแต้มค่ะ หรือว่าจะเป็นการยิงระยะไกลนะคะ ข้ามผ่านดีอังเดรเอตันค่ะพอลจอร์จจัดให้อย่างหมดจดค่ะในช่วง
อืม
quarter แรกเนี่ยกดไปถึง 12 แต้ม ในขณะที่ Phoenix Suns ก็ได้ดิอังเดรเอตันนะคะทั้งเก็บแต้มใต้แป้นแล้วก็ rebound ได้ดีกว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันได้ดีแล้วก็สูสีมากๆ จบ quarter แรกค่ะมีแต้มที่เสมอกัน พอเข้าสู่ quarter ที่2เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาแห่งทัพสำรองนะคะไทรอนลูเนี่ยเลือกที่จะใช้ลุคเคนนาร์ดค่ะลจอรอนโดแล้วก็เดมาคัสคาซินเพื่อจะซื้อเวลาให้พอจอร์จเนี่ยได้พักบ้างค่ะ
อืม
และเดมาคัสคาซินเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะคะ คุ้มค่ากับเวลาที่เขาได้ลงทำการแข่งขันในเพลย์ออฟนี้จริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการอัดวงในครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ
อืมจริงครับ
แล้วก็การยิงวงนอกค่ะ ช่วยเสริมกับทีมได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ Phoenix Suns ก็ยังคงได้ความโดดเด่น และก็ความร้อนแรงของเดวิด Booker ค่ะ ร่วมกับดิอังเดรเอตันโดยมีมิเคลบริดจิตคอยเสริมจบครึ่งแรกค่ะ เป็น Phoenix Suns ที่ออกนำไป 3 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ โดยเฉพาะใน quarter ที่3ในความมันนั่นก็คือการดวลกันระหว่างพอลจอร์จกับเดวิน Booker ซัดกันนัวไม่ว่าจะเป็นการยิงทั้ง
จริงครับ
2 แล้วก็ 3 คะแนนค่ะ การข้ามเข้าไปเอาฟาวล์นะคะหรือข้ามเข้าไปทำแต้มเดวิน
สุดยอด
Booker จัดไป 18 แต้มค่ะพอจอร์จบอกว่าไม่น้อยหน้าจัดไปถึง 15 แต้มเช่นกัน และคนอื่นในทีมเนี่ยก็ก้าวขึ้นมาเสริมได้ดีมากๆนะคะ จบ quarter 3ค่ะทั้ง 2 ทีมเนี่ยมีแต้มที่เสมอกัน พอเข้าสู่ quarter ที่ 4 ความโดดเด่นและความมหัศจรรย์ของเดวิด Booker เนี่ยยังไม่หมดถังนะคะ เขาพา Phoenix Suns ค่ะ run ชุดใหญ่ในช่วงต้น quarter ที่ 4 12-2 สามารถกลับเข้ามาครองเกมค่ะเดวิน Booker ได้ทำทุกอย่างให้แก่ทีม ไม่ว่าจะเป็นการโกยแต้มการ rebound หรือว่าการ assist ค่ะวันนี้จัด Triple Double แม้ LA Clippers จะพยายามแค่ไหนก็ตามที่จะไล่มาแต่ดูเหมือนว่าพลังของพวกเขาเนี่ยไม่มากพอค่ะ
จริงครับ
และแถมมาพลาดในการเล่นเกมรับใน play สุดท้ายปล่อยให้เดวิน Booker เนี่ยทำแต้มง่ายเกินไปค่ะ เป็น Phoenix Suns ที่คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมวันนี้ และผลงานของผู้เล่นในทีม LA Clippers ได้ Paul George 34 แต้ม 4 rebound 5 assist ยังคงมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง Reggie Jackson 24 แต้ม 6 rebound 4 assist แต่ turnover เยอะไปหน่อยค่ะ turnover ไปถึง 5 ครั้ง Phoenix Suns ได้เพชฌฆาตหน้าหยกเดวิน Booker 40 แต้ม 13 rebound 11 assist เป็น Triple Double ครั้งแรกในชีวิต ดีอังเดรเอตัน 20 แต้ม 9 rebound 2 assist เขายังดีกว่านี้ได้อีกค่ะ จบเกม Phoenix Suns เอาชนะ LA Clippers 120-114 ขึ้นนำซีรีส์ 1-0 ในเกมที่ไม่มีคริสพอลแบบนี้เนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆ
สำหรับ LA Clippers ครับขอพูดถึงเรื่องของคาวายเลเนอร์ดก่อนเลยครับ
อือฮึ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามามากมายเลยนะว่าอาการบาดเจ็บของคาวายเลเนอร์ดเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เขาจะกลับมาลงทำการแข่งขันได้หรือเปล่า ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับกับอาการบาดเจ็บของคาวายเลเนอร์ดว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บที่เข่าเนี่ยลักษณะแบบไหน แต่มันมีแต่สื่อครับรวมไปถึงแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยสงสัยและก็คาดการณ์กันว่าเขาน่าจะมีการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นไขว้หน้า
ค่ะ
ส่วนจะรุนแรงแค่ไหนจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นหรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับแต่ที่แน่ๆตัวของคาวายเลเนอร์ดเนี่ยไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทีมนะครับไม่ได้มาอยู่ที่เมืองฟีนิกซ์ดังนั้นเนี่ยตามปกติแล้วถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้เท่ากับว่า
อือฮึ ค่ะ
2 เกมแรกเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงทำการแข่งขันค่อนข้างแน่แต่ตัวของไทรอนลูเนี่ยเขาก็ยังคาดหวังนะครับว่าคาวายเลเนอร์ดเนี่ยน่าจะกลับมาได้อาการบาดเจ็บไม่รุนแรงครับแล้วก็คอยดูสถานการณ์กันเป็นวันๆไปว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่และด้วยสถานการณ์ของทีม
อือฮึ
LA Clippers ที่ไม่มีผู้เล่นเบอร์หนึ่งของทีมอย่างคาวายเลเนอร์ดเนี่ยครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมผู้เล่นที่เหลือทุกคนในทีมเป็นอย่างยิ่งเลยครับโดยเฉพาะพอลจอร์จยังคงเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เขาแสดงให้แฟนๆแล้วก็สื่อเนี่ยเห็นว่าเขายังคงมีผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการเล่นเกมรุกต่างๆการยิงระยะกลางการสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็น2หรือ3คะแนนการลุยขึ้นไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษเนี่ยพอลจอร์จยังคงทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สม่ำเสมอมากๆทั้งเกมเลยไม่มีแผ่วไม่มีหาย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
จะมีก็คือในช่วงท้ายเกมนิดนึงที่พลังของเขาเนี่ยดูเหมือนจะหมดแต่ตลอดทั้งเกมเนี่ยคือต่อสู้กับเดวิน Booker ได้เป็นอย่างดีด้วยผลงานในวันนี้เนี่ยนะครับเขากดไปถึง 34 แต้มและด้วยผลงานการทำแต้มระดับนี้เนี่ยนะครับเลยทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่4นะครับในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
NBA Playoff ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ20
อืม
แต้ม 14 เกมรวดครับของ NBA Playoff ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ธรรมดานะครับการทำต่อเนื่องระดับอย่างน้อย
ค่ะ
20 แต้มแบบนี้เนี่ยนี่คือแสดงถึงความมุ่งมั่นครับที่เขาต้องการพยายามลบล้างความผิดในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ผลงานของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีครับอีก
อือฮึ
3 คนที่ทำได้แบบนี้เนี่ยครับนั่นก็คือเลบรอนเจมส์เควินดูแรนต์แล้วก็เจมส์ฮาร์เดนแล้วก็มาเป็นพอลจอร์จใน
อือฮึ
Playoff ปีนี้ครับเสียดายอยู่นิดเดียวเองครับนั่นก็คือคาวายเลเนอร์ดครับถ้าเกิดเขาไม่บาดเจ็บเนี่ยและเขาลงสนามต่อเนื่องเนี่ยดีไม่ดีทั้งคู่เนี่ยสามารถทำได้ระดับอย่างน้อย 20 แต้ม 14 เกมรวดเท่ากันเลยเพราะว่าทั้งคาวายแล้วก็พอลจอร์จในในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยถือว่ามีผลงานที่สม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องมากๆนะครับอีกคนนึงครับที่น่าชื่นชมครับโดยเฉพาะในเพลย์ออฟปีนี้ของ
อือฮึ
LA Clippers นั่นก็คือ
อือฮึ
Reggie Jackson เขาก้าวขึ้นมาได้เป็นอย่างดีมากๆ กลายเป็น star คนที่ 3 นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ไม่มีคาวายเลเนอร์ดแบบนี้เนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นอันดับ 2 ของทีมในการทำแต้มช่วยกับพอลจอร์จได้เป็นอย่างดีมากๆครับและไม่ใช่แค่ดีธรรมดานะครับดีสม่ำเสมอแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยเขากับคริสพอลครับเป็นแค่
อืม ค่ะ
2 คนเท่านั้นครับในเพลย์ออฟปีนี้ที่มีการยิงการเล่นที่มีประสิทธิภาพมากๆครับ field goal ระดับ 50 40 90 นะครับ 50 คือการยิง field goal 40%คือการยิง 3 คะแนน 90 คือเปอร์เซ็นต์การยิงลูกโทษ ตัวเรจจี้แจ็กสันกับคริสพอลเป็นแค่ 2 คนเท่านั้นครับที่มีการเล่นที่ทรงประสิทธิภาพแล้วก็สม่ำเสมอแบบนี้
อืม
ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับนี่คือโฟกัสนี่คือสมาธิที่มีกับเกมที่มีกับซีรีส์ครับตั้งแต่ที่เจอกับลูกาดัลลัสแมฟเริกหรือจะมาเป็นยูทาห์แล้วก็มาเป็นเกมวันนี้ด้วยครับเพียงแต่เกมวันนี้เนี่ยเจ้าตัวเขา
ค่ะ
turnover เยอะไปหน่อยอย่างที่แอดมินตูนพูด
อือฮึ
ซึ่งตัวเขาก็รับรู้นะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับและเขาก็บอกว่าตัวของเขาเนี่ย turnover ไปถึง 5 ครั้งนะครับจาก
อืม
9 ครั้งที่ทีมทำทั้งหมดเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยความพ่ายแพ้ทั้งหมดเนี่ยให้มาลงที่เขาเลยเพราะว่า turnover เยอะเกินไปเขาจะต้องดีกว่านี้ และเขาก็มั่นใจว่าเขาจะต้องทำได้แน่นอน นี่คือความมั่นใจครับของเรจจี้แจ็กสันในเพลย์ออฟปีนี้
และอีกจุดหนึ่งที่ตูนว่าน่าสนใจค่ะคือการลงมาของทัพสำรองนะคะเพื่อให้ตัวจริงเนี่ยได้พักหายใจบ้างค่ะเรียกว่าเป็นการทดแทนการทับแต้มได้อย่างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะเดมาคัสคัสซินค่ะหากไม่นับพอลจอร์จกับเรจจี้แจ็กสันค่ะเขาถือว่าเป็นผู้เล่นคนเดียวที่ลงสนามเนี่ยแล้วสามารถทำแต้มได้ถึง2หลักวันนี้เทอเรนซ์แมนค่ะความร้อนแรงเนี่ยก็ลดลง
สำหรับเกมในวันนี้นะครับมันมีจุดเปลี่ยนนิดนึงครับนั่นคือในช่วง
ค่ะ
start quarter ที่ 4 ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าตอนเริ่ม quarter ที่4เนี่ย Phoenix Suns เนี่ยได้ run ชุดใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
12-2 แล้วก็กลับมาครองเกมได้เนี่ยในจุดนี้ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับว่าผู้เล่นของ LA Clippers ทุกคนในทีมเนี่ยนะครับเขาเพิ่งต่อสู้กับ Utah Jazz ครับก่อนที่จะมาเข้าสู่ซีรีส์ที่จะเจอกับ Phoenix Suns เขามีเวลาพักเพียง 36 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะว่าในเกมวันนี้ทางบ้านเขาเนี่ยเริ่มแข่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงครึ่งช่วงประมาณบ่ายๆแค่นั้นเองนั่นหมายความว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขามีเวลาพักไม่ถึง
อือฮึ ค่ะ ใช่
48 ชั่วโมงครับประมาณ 36 ชั่วโมงเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยค่อนข้างล้าทางไทรอนลูเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจครับในช่วงต้น quarter ที่4เนี่ยเขาเอาพอลจอร์จเนี่ยออกไปนั่งพักก่อนในขณะที่
อ่าฮะ
Phoenix Suns เนี่ยยังคงลากใช้เดวิน Booker ครับที่มีร่างกายที่สดกว่าเดวิน Booker ที่พักมาเป็นอาทิตย์เนี่ยมีพลังในการต่อสู้ครับและด้วยอายุของเขาเนี่ยยังคงสดมากกว่าเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามทุกอย่างในพลังยังเต็มเปี่ยมรวมไปถึงแคมรอนเพนด้วยทั้ง2คนนี้นะครับนำทัพ
อือฮึ อือฮึ
Phoenix Suns ครับประคองเกมต่อไปเรื่อยๆเลยพอพอลจอร์จกลับลงมาทำการแข่งขันปุ๊บเนี่ยมันเหมือนสภาพร่างกายของเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
พลังมันค่อนข้างหมดนะฮะในช่วง quarter ที่ 4 มีแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับนั่นคือการยิงลูกโทษในจังหวะที่แคมรอนเพนเขาโดนฟาวล์เทคนิคพอจอร์จได้มายิงลูกโทษที่เหลือนี่เขายิงไม่ลงเลยคล้ายๆกับว่าพลังของขาเนี่ยมันหายไปแต่จุดหนึ่งที่น่ากังวลครับนั่นคือการบาดเจ็บของมาคัสมอริส
ค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบรายงานนะครับว่าอาการบาดเจ็บของมาคัสมอริสเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามาคัสมอริสเนี่ยคอยชนกับผู้เล่นที่ตัวใหญ่กว่าทุกวันทุกคืนที่เจอที่ลงสนามทำการแข่งขันเลยครับตั้งแต่รอบแรกเนี่ยก็เจอกับโบบานมายาโนวิชเจอกับปอซิงกิสบ้างมาเจอกับรูดี้โกแบร์เจอกับเดริกเฟเวอร์บ้างมันก็เลยค่อยๆสะสมครับโอ้โหหนักหน่วงมากๆตอนนี้เขาบาดเจ็บในช่วงครึ่งหลังเนี่ยพอเปิดเกมขึ้นมาทางทีม
อืมใช่ค่ะ ค่ะ อือฮะ น่าสงสารมากค่ะ
LA Clippers เนี่ยต้องใช้อีวิซ่าซูบักก่อนลงเป็นตัวจริงแทนเพราะว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันค่อนข้างเล่นงานเราต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับว่าเกมถัดไปเนี่ยเขาจะลงทำการแข่งขันไหวหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีมาคัสมอริสเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับแฟนๆ
ค่ะ อืม อือฮึ
LA Clippers จริงๆแต่ในฤดูกาลนี้ครับ LA Clippers เนี่ยแสดงให้เห็นหลายต่อหลายครั้งนะครับว่าพวกเขามีการปรับเปลี่ยนตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมตามหลังหรือว่าเกมที่ขึ้นนำนะครับพวกเขามีการปรับเปลี่ยนตลอดเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันครับว่าไทรอนลูที่นำ
อือฮึ ค่ะ
LA Clippers ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์แบบไหนมารับมือกับ Phoenix Suns ชุดนี้แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยผู้เล่นทุกคนของ
อือฮึ
LA Clippers เนี่ยเขายอมรับนะครับว่าในซีรีส์ที่เจอกับ Phoenix Suns ชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็น Phoenix Suns ที่น่ากลัวมากๆหากเทียบกับรอบก่อนๆหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่า Phoenix Suns เนี่ยน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับในเกมการแข่งขันเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อเกมหน้าครับหันไปมองในส่วนของ
เออ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
Phoenix Suns กันบ้างครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ครับเจ้าของทีมเนี่ยก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับ GM ของทีมนะครับอย่างเจมส์โจนที่สามารถคว้ารางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปีของ
อือฮึ
NBA ไปครองครับเจมส์โจนเนี่ยเขาเข้ามาทำหน้าที่เป็น GM เนี่ยในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาและเพื่อนๆดูผลงานครับหลังจากที่เจมส์โจนเนี่ยรับหน้าที่เป็น
ค่ะ
GM เขาเอาตัวโค้ชมอนตี้วิลเลียมครับเข้ามาร่วมทีมมีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรมากมายเลยครับเอาตัวแคมเมรอนเพนมาร่วมงานเอาตัวทอรี่เครกมาร่วมงาน
อือฮึ ค่ะ อืม
draft ตัวแคมเมรอนจอห์นสันเข้ามาร่วมทีมและก็ที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ครับสำคัญมากๆนั่นคือการเอาตัวคริสพอลเข้ามาพอเอาตัวคริสพอลเข้ามาครับประกอบกับได้มอนตี้วิลเลียมมาเป็นโค้ชแบบนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ศักยภาพในการเล่นของเดวิน
อือฮึ
Booker ของเดียงเดรเอตันเนี่ยดูดีมากมายเลยครับปัจจุบันนี้เข้าสู่นัดชิงสายเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีในรอบ 11 ปีด้วยนะครับพวกเขารอเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ย11 ปีพอได้เข้าปุ๊บเนี่ยทะลุถึงนัดชิงสายเลยนี่ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมมากๆพอพูดถึงคริสพอลครับหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันครับคล้ายๆของเรื่องของคาวายเลเนอร์ดแต่คริสพอลเนี่ยถือว่ามีโอกาสกลับมาลงทำการแข่งขันดีกว่าคาวายเลเนอร์ดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บครับแต่เข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลแต่สภาพร่างกายนี่คือพร้อมนะครับตอนนี้เนี่ยเขารอแค่ว่าผลการตรวจเนี่ยเป็นลบ2ครั้งครับภายใน
ค่ะ อะฮะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
48 ชั่วโมงเว้นการตรวจ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดทำได้ปุ๊บเนี่ยก็มาตรวจร่างกายครับเช็คความฟิตต่างๆแล้วก็กลับมาทำการแข่งขันได้แล้วพวกเราแค่ตามข่าวอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะสามารถลงมาทำการแข่งขันได้เกม
อืม ค่ะ
2 เกม 3 เกม 4 อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันไปเรื่อยๆแต่ถือว่ามีโอกาสกลับมาได้มากกว่าคาวายเลเนอร์ดแน่นอนครับ
ตามข่าวเนี่ยค่ะคริสพอลเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในโควิด -19 โปรโตคอลเนี่ยค่ะแต่เขาก็พร้อมจะยิ่งกว่าพร้อมเลยค่ะเขามีส่วนร่วมกับ Phoenix Suns มาโดยตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งดูเกม 7 กับโค้ชมอนตี้วิลเลียมค่ะ ดูผ่าน FaceTime กันเนี่ยค่ะ แล้วก็ศึกษาคู่แข่งแล้วก็คุยกันนะคะ หรือว่าจะเป็นการ ทั้งโทรหาทั้งเท็กซ์ค่ะจิกเจคราวเดอร์เนี่ยเจคราวเดอร์บอกว่าโทรศัพท์ของเขาเนี่ยจะระเบิดอยู่แล้วค่ะโอ้โหดูแล้วเนี่ยคงอยากจะลงทำการแข่งขันตัวสั่นแล้วค่ะ
คริสพอลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุดครับของ Phoenix Suns แต่เขาไม่ใช่ผู้เล่นเบอร์หนึ่งของทีม
ค่ะ
ผู้เล่นเบอร์หนึ่งของทีมยังคงเป็นเดวินบุ๊กเกอร์ครับและวันนี้ครับในยามที่ไม่มีผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของทีมครับผู้เล่นอันดับหนึ่งของทีมอย่างเดวิน
อือฮึ
Booker แสดงผลงานออกมาครับสุดยอดมากๆในเกมวันนี้เนี่ยแสดงให้เราเห็นเลยนะครับว่าความสามารถของเดวิน
ค่ะ
Booker เนี่ยมากขนาดไหนและเขาพร้อมขนาดไหนสำหรับเวทีเพลย์ออฟนี่คือการแข่งขันเพลย์ออฟครั้งแรกในชีวิตการเล่นของเดวิน
อืม
Booker ย้อนกลับไปในฤดูกาลปกติเขาถือว่าเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA เท่าที่เคยมีมาที่สามารถทำระดับ 70 แต้มได้ฟังไม่ผิดนะครับ 70 แต้มแต่นี่คือการแข่งขันเพลย์ออฟยามที่ไม่มีผู้เล่นสำคัญของทีมอย่างคริสพอลเขาทำทุกอย่างเลยครับวันนี้เหมือนกลายร่างไปก่อนที่จะมีคริสพอลครับเดินหน้าทำแต้มครับไม่ว่าจะเป็นการยิง
ค่ะ
2 คะแนนการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษไม่ว่าทาง LA Clippers เนี่ยจะสลับเอาใครมาประกบก็ตามเดวิน
ค่ะ
Booker จัดให้ได้หมดเลยครับวันนี้สร้างจังหวะการทำแต้มเองหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่3ครับอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยครับการต่อสู้การดวลกันระหว่างพอลจอร์จกับเดวิน Booker นี่มันสนุกมากๆนะครับถ้าเกิดเปรียบเป็นดราก้อนบอลเนี่ยก็คล้ายๆกับซุนโงกุนประทะกับเบจิต้าครับโอ้โหพอกันมากๆทรงพลังทั้งคู่เลยนะในช่วง quarter ที่3เนี่ยสนุกจริงๆเดวิน Booker เนี่ยเขากดไป 18 แต้มแต่เป็นการทำระดับ
อือฮึ
16 แต้มรวดนะครับให้กับฟีนิกซ์ซันส์เรียกว่าช็อกแฟนๆทั้งสนามเลยว่าเดวิน
ค่ะ
Booker นี่สุดยอดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนี่คือผู้เล่นที่มีอนาคตมากๆของทีมพวกเราอะไรแบบนี้ครับนี่คือเดวิน Booker ในวันนี้และก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มนะครับวันนี้เหมือนกลายร่างครับมีการฟิวชั่นรวมร่างกับคริสพอลที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันวันนี้แอสซิสต์ไปอีก 11 ครั้งครับส่งให้เพื่อนๆเนี่ยงามๆทั้งนั้นเลยมีการ
อือฮึ อืม ค่ะ
rebound วันนี้เป็น Triple Double ระดับ 40 แต้มถือว่าเป็นการทำ Triple Double ครั้งแรกในชีวิตการเล่น NBA นะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติหรือว่า
อะฮะ
Play Off ก็ตามพอมาทำครั้งแรกในชีวิตมาทำในเวทีนัดชิงสายโอ้โหไม่น่าเชื่อและด้วยผลงานแบบนี้ครับทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่2นะครับในประวัติศาสตร์ของทีม
จัดไปแบบ 40 แต้มด้วยนะ ค่ะ
Phoenix Suns ต่อจากชาลส์บาร์คลีย์ในปี
อะฮะ
1993 ครับที่สามารถทำ Triple Double ระดับ 40 แต้มได้แบบนี้ที่น่าประหลาดใจมากกว่านั้นครับนั่นคือย้อนกลับไปในปี
อือฮึ
1993 ชาลส์บาร์คลีย์เนี่ยเขาก็ทำ Triple Double ระดับ 40 แต้มในนัดชิงสายนะครับแต่เป็นเกมที่ 5 แล้ววันนั้นเนี่ยแต้มเท่ากันเป๊ะกับวันนี้เลยครับชนะ 120-114 ในสนามแบบนี้เลยครับในบ้านของตัวเองแบบนี้แต้มเท่ากันแบบนี้เลยไม่น่าเชื่อมากๆเลยอ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะครับเดวิน
อือฮึ
Booker เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนที่3นะครับในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
NBA Playoff ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มก่อนวัย 25 ปีครับไม่น่าเชื่อมากๆนะครับก่อน 25ปีแต่ทำได้ขนาดนี้เนี่ยอีก
ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะอืม
2 คนคือใครอีก 2 คนคือออสการ์โรเบิร์ตสันครับกับลูกาดอนชิชแล้วก็มาเป็นเดวิน
อือฮึ
Booker ในเกมวันนี้ครับยังไม่จบแค่นั้นครับความสุดยอดของเดวิน Booker ในวันนี้เนี่ยเป็นเกมแห่งประวัติศาสตร์ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเลยกลายเป็นผู้เล่นคนที่
ค่ะ
6 นะครับในประวัติศาสตร์ของการเล่น NBA Playoff ครั้งแรกในชีวิตแต่สามารถมีเกมระดับอย่างน้อย
อะฮะ
40 แต้มได้มากกว่า 1 ครั้งในการเล่น Playoff ครั้งแรกแบบนี้อีก 5 คนคือใครอีก 5 คนนี่คือริกแบร์รี่ครับวิลเชมเบอร์เรนบ๊อบแมกกาดูเรบรอนเจมส์แล้วก็ลูกาดอนชิกแล้วก็มาเป็นเดวิน
อืม
Booker ในวันนี้ครับนี่คือความยอดเยี่ยมของเดวิน
ใช่ค่ะ
Booker เพชฌฆาตหน้าหยกจริงๆครับวันนี้เนี่ยนิ่ง ครบเครื่อง
อืม
ทั้ง rebound ทั้ง assist ทั้งทำแต้ม เรียกว่าแบกทีมในวันที่ไม่มีคริสพอลได้อย่างหมดจดมากๆครับ
ค่ะ และก็เป็นอีกครั้งนะคะที่ผลงานของแคเมรอนเพนค่ะหรือว่าแคมเพนเนี่ยที่ลงแทนคริสพอลวันนี้ก็ทำได้ดีมากๆ เขาอยู่กับเกมนะคะ มีสมาธิแล้วก็โฟกัสมากค่ะ ยิงได้ยิงทำแต้มทำนะคะ มีโอกาสส่งให้เพื่อนก็คือส่งวันนี้ assist ไปถึง 9 ครั้งค่ะ โดยที่มีการ turnover เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
สุดยอดครับ
เรียกว่าได้ซึมซับมาจาก point guard อย่างคริสพอลเนี่ยได้อย่างดีเลยค่ะ
จริง แล้วก็ไม่ใช่แค่แคม eรอนเพนนะครับ ผู้เล่นคนอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเจคราวเดอร์นะครับ หรือจะเป็นมิเคลบริดเจตเดียงเดรเอตันทอรี่เครกอะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าทำหน้าที่บทบาทของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับเจคราวเดอร์ยังยิง 3 คะแนน
ค่ะ อ่าฮะ
ยังช่วยการเล่นเกมรับวงนอกได้เป็นอย่างดีมิเคลบริดเจตครับมีการเล่นเกมสวนกลับครับคอยเป็นหัวหน่วยทะลวงฟันเนี่ยนะครับสุดยอดมากๆสำหรับมิเคลบริดเจตเดียงเดรเอตันเนี่ยครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่ถือว่ามีความได้เปรียบนะครับถ้าเกิดเทียบกับผู้เล่นตัวประกบของ
อือฮึ
LA Clippers ตัวของเอตันเนี่ยถือว่าคล่องกว่าแล้วก็มีทักษะที่มากกว่า
ค่ะ
เขาจะต้องดีกว่านี้ครับแล้วก็เชื่อว่าทำได้แน่นอน โดยเฉพาะหลังจากที่คริสพอลเนี่ยสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เกมของเดียงเดรเอตันเนี่ยดูดีดูง่าย
อืม
แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านี้อีกครับวันนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับการทำแต้มใต้แป้นแต่การ
ค่ะ
rebound เนี่ยเขาน่าจะมากกว่านี้ครับเขาควรจะต้องมีระดับ 10 กว่า rebound up ขึ้นไป นี่คือสิ่งที่เดียงเดรเอตันจะต้องทำได้ดีมากกว่านี้
เดี๋ยวนะคะถ้าเกิดคริสพอลกลับมาเนี่ยแล้วดีอังเดรเอตันจะดีได้กว่านี้และ LA Clippers จะไหวเหรอคะมินเน่
โอ้โห ต้องไหวครับ เดี๋ยวสู้กันมันแน่นอน แต่เราต้องมาติดตามชมกันนะครับ เพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น
ค่ะ
ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่า Phoenix Suns มีความโดดเด่น
อือฮึ
มีความร้อนแรงมากกว่า จากผลงานที่นำโดยเดวิน Booker แบบนี้ครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าทุกคนก็รู้กันดีครับว่าไทรอนลูในฤดูกาลนี้กับ
อืม ค่ะ
LA Clippers เนี่ยพวกเขามีการปรับเปลี่ยนครับ มีการใช้กลยุทธ์มากมาย
เราก็ชื่นชมไทรอนลูมากนะคะ
ใช่ครับฤดูกาลนี้ถือว่าไทรอนลูเนี่ยทำได้ดีมากๆ ดังนั้นครับ พวกเขาทุกคนทราบกันดีหลังจากจบเกมการแข่งขัน โดยเฉพาะเดมาคัส
อ่าฮะ
คาสเซนเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยว่าพวกเขาจะต้องปรับเปลี่ยนแน่นอน และเขาจะต้องทำได้
อืม
นี่คือความมั่นใจของ LA Clippers เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเกมที่
อือฮึ
2 นะครับเช้าวันพุธ
ค่ะ
8 โมง Phoenix Suns จะขึ้นนำ 2-0 หรือว่า LA Clippers จะตีเสมอซีรีส์ได้
อือฮึ
เรามารอรุ้นกันครับ
และท้ายนี้ค่ะอยากจะฝากผลงานของพวกเราเนี่ยกับเพื่อนๆด้วยค่ะในวันนี้นะคะเวลาทุ่มหนึ่งที่ True ID ค่ะจะมีการ rerun เกมวันนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะโดยมีแอดมินตูนแอดมินเอนะแล้วก็คุณเอวชิลินค่ะ commentator จากทาง True Vision นะคะเราทั้ง 3 คนเนี่ยจะมานั่งดูบาสเป็นเพื่อนกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ2ชั่วโมงจะมีการแสดง reaction ค่ะสนุกแน่นอนค่ะเราเจอกัน1ทุ่มนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคะกับการระเบิดฟอร์มของเดวิด
สนุกแน่นอนครับ
Booker ค่ะมันยอดเยี่ยมมากแค่ไหนสะใจแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ Play Off ในตอนนี้ค่ะทางฝั่งตะวันตกเนี่ยร้อนแรงค่ะ Conference Final แล้วค่ะไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆค่ะ Subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ